ค่ำคืนนี้กับแท็กซี่คันนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะ พาไปทัวร์พัทยากันดีกว่านะฮะ ก็น้ำมันพร้อมเติมแล้ว กล่อง2ระบบ พร้อม เตรียมไปเลาะสายชิลพัทยา กับแท็กซี่คันนี้กันดีกว่าว่าจะมีสาวๆให้เราดูไหม ก็สวัสดียามค่ำคืนนะครับสวัสดี FC วัยรุ่นทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาค่ำๆดึกๆกันหน่อยนะฮะก็จะมาให้ชมสีสัน ในเมืองพัทยาครับที่เงียบเหงานะฮะที่เงียบเหงานะครับเสียงอาจจะดังหน่อยอ่ะเดี๋ยวดับเครื่องหน่อยนะครับพอดีมาขี่รถมาวอร์มเครื่องเล่นกันเล่นๆนะฮะก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาเก็บบรรยากาศ ภาพบรรยากาศต่างๆนานานะฮะไอ้ตรงนี้เป็นคอนโด แต่ที่นี่ ท่าทางน่าจะขายยากแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะฮะ กับตัวเมืองพัทยานะครับตอนนี้ผมก็อยู่แทบจะอยู่กลางใจเมืองพัทยาเหรอ เพราะว่าตอนนี้ก็ นะกระแสนะครับกระแส โรคโควิดนะฮะตอนนี้มันก็รุนแรงนะครับทำให้เศรษฐกิจตอนนี้ก็ย่ำแย่พอสมควรนะฮะพัทยานี่เงียบกริบเลยนะครับ แต่ก็จะดีกว่าเมื่อประมาณ เดือนที่แล้วนะครับก็ประมาณกว่าเดือนที่แล้วที่ว่าเขาเลื่อนเคอร์ฟิวมากันนะฮะเลื่อนเคอร์ฟิวมาตอนนี้คือเลื่อนเป็นเท่าไหร่ 5 ทุ่มถึงตี 3ใช่ไหม ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะประมาณนี้นะครับแต่ตอนเนี้ย มาตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้ววะ 3 ทุ่มนะถ้าประมาณสัก3 ทุ่มกว่าเนี่ยจะเงียบยิ่งกว่านี้อีกนะเพราะปกติแล้วเนี่ยพัทยาเนี่ยไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับรถจะวิ่งแบบโอ้โหจะซัดรถกันไม่ได้เลยครับแต่ตอนเนี้ย ซัดรถกันได้เลยนะฮะซัดรถกันได้ขี่เร็วกันได้เลยนะครับ แต่ไม่แนะนำแข่งนะ ฮะเดี๋ยวก็จะซวย <laughs> ก็อันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้สาย3อยู่สาย3นะครับสาย3ของพัทยานะครับสาย3พัทยาก็คือแต่ร้านค้าต่างๆนานาเขา ก็เปิดอะเซเว่นเขาก็เปิด แต่เซเว่นปิดไหม เมื่อก่อนอะเซเว่น3 ทุ่มอะปิด4 ทุ่มอะปิดนะแต่ตอนเนี้ยผมก็ไม่ได้ว่าออกดึกมากมายเพราะตอนเนี้ยเขาเลื่อนเวลามาแล้วผมก็ เลยออกมาหน่อยแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะปิดหรือเปล่าแต่หรือจังหวัดอื่นเขาปิดไหมผมไม่ทราบนะครับแต่ตอนนี้มันของพัทยา รถก็วิ่งประปรายนะครับรถก็วิ่งประปรายแต่ทีเนี้ยผมก็ไม่ได้ออกไปสุขุมวิทนะ โอ้โหคันนี้นะเปิดเครื่องเสียงตึบเลยก็ประมาณนี้ครับก็เอามาให้ดูเดี๋ยวอาจจะมีภาพตอนที่ขี่รถเล่นอะไรเล่นบ้างนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มันไม่มีเด็กออกมานะครับไม่งั้นจะให้พวกช่วยถือกล้องให้นะครับ เพราะว่าวันนี้ ไม่ค่อยว่างกันนะฮะก็มี Super Cub นะครับ มาตามมาคันเดียวนะครับที่เหลือไม่มีใครว่างเลยนะครับ แล้วก็อาจจะดึกมากด้วยแล้วก็อาจจะ กลัวด้วยนะเพราะว่ามันก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวอีกพักหนึ่งผมก็จะกลับละนะครับโอเคเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะถ้าถ่ายบรรยากาศให้ดูได้เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับโอเคฮะ ไป ก็ ตอนนี้เรามาอยู่เส้นพัทยาเหนือนะครับพัทยาเหนือ ก็เงียบเหมือนกันครับ นะฮะพัทยาเหนือก็จะเส้นจะไม่เหมือนพัทยากลางพัทยาใต้นะครับเพราะว่าพัทยาเหนือเนี่ยเขาจะโล่งกว่านะ ฮะเขาจะโล่งกว่านะครับเนี่ยมาดูบรรยากาศชิวๆสำหรับพัทยากันนะฮะ วันนี้ก็ออกมานอกสถานที่หน่อยแล้วอาจจะเสียงดังหน่อยภาพอาจจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่อยนะก็ขออภัยด้วยนะพอดีไอ้กล้องตัวที่ติดหมวก GoPro ถ่านมันหมดแบตมันเสียนะครับผมเลยก็เลยเอามาถ่ายไม่ได้นะเลยใช้กล้องมือถือถ่ายก็ขออภัยด้วยนะครับก็นี่ครับบรรยากาศนะ ก็ ทีนี้ก็ตัวนี้เป็นเมืองของพัทยานะครับ นี่สถานที่ว่าการอำเภอเมืองพัทยานะฮะแล้วก็ข้างหน้าก็เทอร์มินอล21นะครับเทอร์มินอล21นะฮะ ก็ทีนี้ผมก็ขี่มือเดียวถ่ายอยู่นะครับ ขี่คันนี้ถ่ายอยู่นะฮะก็ขี่ชิวๆไปเรื่อยๆครับไม่ได้ขี่อะไรเลยมากนะเห็นไหมครับ เทอร์มินอลนะฮะก็เชิญชวนนะครับ FC นะครับถ้าสมมุติว่าหมดโควิดเมื่อไหร่นะฮะ อยากจะมา เที่ยว นะครับอยากจะมาเที่ยว ตัว นี่นะครับพัทยานะครับเชิญชมได้นะฮะเชิญเที่ยวได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้เทอร์มินอล21นะฮะ ห้างของพัทยานะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จได้พักใหญ่ละช่วงนี้จะเป็นพัทยาเหนือนะครับ ฮะแต่ตรงนู้นผม ลงไปไม่ค่อยได้นะคนมันเยอะ <laughs> เดี๋ยวผมจะย้อนกลับก่อนละก็ดีกว่าเนาะนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูสายต่อไปกันดีกว่า ก็ตอนนี้นะเราได้ทำการออกมาจากพัทยาเหนือนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูสุขุมวิทกันดีกว่า นะครับสุขุมวิทกันดีกว่านะว่าเส้นทางเป็นยังไงกันดีกว่านะครับ นี่ประมาณนี้ตอนนี้กำลังจะออกไปสุขุมวิทนะฮะกลับมาทางพัทยาเหนือกลับมาเหมือนเดิมนะครับกำลังจะออกไปทางสุขุมวิทครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสุขุมวิทกันดีกว่าตอนนี้ไฟเหลืองใช่ไหมไปได้ไม่ต้องติดไฟแดงด้วย ชิบหายแล้วจะมีรถผ่าไหมวะ ไปแล้วนะเว้ย โอเค โคตรสัตว์ ก็ ประมาณนี้ครับ ยามค่ำคืนพัทยานะฮะ ปกติแล้วถ้าไม่ใช่มีโรคโควิดจะไม่อย่างนี้นะจะไม่อย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับรถจะเยอะมากนะฮะจะไม่ได้บรรยากาศอย่างนี้สักเท่าไหร่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสุขุมวิทกันดีกว่า ครับ ก็ตอนนี้นะเรามาอยู่เส้นสุขุมวิทนะครับเส้นสุขุมวิทนะฮะ เส้นสุขุมวิทนะครับก็จะมีรถบ้างปะปายนะครับแต่ก็เยอะอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่ดึกนะครับเส้นสุขุมวิทเพราะว่ามันเป็นเส้นใหญ่เนาะ เป็นเส้นใหญ่ที่ลงไปชลบุรีหรือขึ้นไปทางสัตหีบได้ครับก็จะประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปตรงเนี้ยมันจะเป็นพัทยากลาง แล้วก็เดี๋ยวมันจะเข้าอุโมงค์แต่มอไซค์ห้ามลงนะ มอไซค์ห้ามเข้านะครับโดนจับนะครับโดนปรับ500หรือ 1,000 บาทนี่แหละนะแต่มีไอ้พวกแสบๆมีไอ้พวกฝรั่งที่มันมึนอ่ะที่มันขับรถเข้าไปอ่ะนะฮะ นี่ประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูปอยู่ มีรูปมอเตอร์ไซค์ห้ามลงอุโมงค์อ่ะ เดี๋ยวสังเกตดูดีๆนะไม่รู้จะทันหรือเปล่า นะครับ แต่เราต้องเข้าชิดซ้ายนะฮะเนี่ยครับเป็นรูปมอเตอร์ไซค์เห็นปะ ห้ามลงอุโมงค์เพราะอุโมงค์อ่ะ เขาเรียกว่าทางลอดอ่ะที่นี่เขาจะตั้งเขาเรียกว่าทางลอดนะเขาไม่ได้เรียกว่าอุโมงค์นะฮะ ก็ข้างหน้าปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปพัทยากลางละ นะฮะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราต้องระวังดูหน่อยนะว่าไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่านะฮะโอเคเดี๋ยว เจอช็อตต่อไปกันดีกว่านะ ก็ ตอนนี้นะครับก็ มาอยู่สาย3แล้วสาย3นะครับแต่จริงอะสาย3ตอนนี้ปกติมันก็จะคึกคักกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้มันก็เบาบางลงไปเยอะฮะเบาบางลงไปเยอะตามกระแสโรคโควิดนะฮะก็ประมาณนี้ครับแต่ผมไม่ได้ลงไปทางพัทยาใต้นะฮะลงพัทยาใต้เพราะฝั่งนู้นมันจะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าไงขี้เกียจลงไปนะเพราะฝั่งนู้นจะเยอะหน่อยนะฮะก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะกับพัทยานะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับก็ คงจบเพียงเท่านี้อะเนาะพอดีผมมาแวะซื้อข้าวร้านแล้วครับก็เดี๋ยวจะ ไปปิดร้านนะครับปิดอู่นะก็ขึ้นห้องนอนนะคือดีกว่านะครับประมาณนี้ครับกับบรรยากาศคร่าวๆของพัทยานะครับตอนช่วงกระแสโควิดนะฮะ ก็บางทีอาจจะถ่ายไม่ทั่วภาพอาจจะสั่นไปบ้างอะไรไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย